สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้กับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกหก ก็คิดมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย ทั้งหมดก็มีอยู่สิบอาจารย์สิบสำนัก เขามารับมาส้มไปพร้อมๆกัน บ่การเสียเวลาของพี่น้องเฮา ทั้งหมดมันก็มีอยู่หลายสำนักเนาะพี่น้องมีเก้าสำนัก ก็มาเริ่มกันจากเซียนหนองคาย ของเซียนหนองคายเลขติดบนล่างก็มีสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ส่วนบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ส่วนจับคู่ก็เน้นติดศูนย์ก็คือห้าศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ หากพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อของเซียนหนองคาย ต่อมาของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเลขติดเลขวิ่นบนล่างกะ สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสอง บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับห้า ส่วนจับคู่กะหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ส่วนตัวเน้นก็คือหกศูนย์สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง อันนี้คือตัวเน้นบนล่างได้พี่น้องบนล่าง ต่อมาปูขุน ปูของปูขุน ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดตัวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักปูจับคู่ให้ก็วิ่นเอาอยู่ในเจ็ดตัวเด้อพี่น้องเด้อ ปูก็จับคู่ให้แค่หาคู่ ก็มีหนึ่งห้าสองห้าห้าสาม สี่ห้าหกหนึ่ง หาคู่เนาะพี่น้องปูก็เน้นให้สองห้า สี่ห้า กระบนล่างวิ่งรูด สี่กับห้า ส่วนเลขสามตัวก็มีสองคู่ สองสี่ห้า สี่ สองห้าน้อง เลขสี่นะพี่น้องนี่ อันนี้สองสี่ห้าสี่ สองห้าเนาะพี่น้อง ปูก็เน้นในสองคู่สองหางกับห้าสองกับสี่ห้าเด้อ ของปูขุน เอาไปกันต่อ ของเสี้ยนปลาตาล เสี้ยนปลาตาลนี่ บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์ ส่วนจับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง ส่วนตัวเน้นก็คือ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง เอา เลขสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ตรงกันแล้วสามสำนัก ของปูสี่ศูนย์นี่ก็ยังติดศูนย์นะพี่น้องของปูสี่ศูนย์ก็ติดศูนย์คือกัน วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ส่วนจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ เก้าศูนย์ ปูก็เน้นให้ที่ เก้าสองเก้าสามศูนย์สองเก้าศูนย์ อันนี้ปูสี่ศูนย์นะพี่น้องปูสี่ศูนย์ แอดกับบ่ใครได้ลงขั้นได้ไปก็จังได้ลง ต่อมาปูโคราช ของปูโคราชบนวิ่งลูดหนึ่ง จับคู่กับ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หก ส่วนตัวเน้นกับติดหนึ่งก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ล่างวิ่งลูดเก้า จับคู่เก้าสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้า เก้าหกแปดหก ปูก็เน้นให้เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เอาเลขติดศูนย์แล้ว ส่วนเลขติดศูนย์แล้วสี่สำนักแล้ว ของปูศูนย์เจ็ดบ่มีศูนย์ บนวิ่งลูดแปดจับคู่กับสองแปดสองเจ็ดสามแปดสามเจ็ด สี่แปดสี่เจ็ด ปูก็เน้นให้ติดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดได้พี่น้องตัวเน้นเด้อ ตัวกันตัวร่องกับยาปลายาทิม ส่วนล่างวิ่งลูดสอง จับคู่ สองห้าสองหกสามห้าสามหก สี่ห้าสี่หก ปูก็เน้นให้สองห้าสองหกเด้อพี่น้องอันนี้ล่าง ส่วนตัวกันนี่จะเป็นบนล่างแปดแปดสองสอง อ่ะพี่น้องเข้าแคบหน้าจอ ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานเด้อ ต่อมาเซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพกับบ่ติดศูนย์ บนวิ่งหากับเจ็ด จับคู่ก็มีหาสามหาสี่หกสามหกสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ ส่วนตัวกันก็คือเจ็ดหา ส่วนตัวเน้นก็สี่คู่หาสามหกสามเจ็ดสามเจ็ดสี่ อันนี้บนได้พี่น้องอันนี้บน ส่วนล่างก็วิ่งรูดสองกับสาม จับคู่กับสองหนึ่ง สองสามสามหนึ่งสามสอง สี่หนึ่งสี่สอง ส่วนตัวเน้นก็ สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สองสาม ส่วนตัวกันก็สองสองสามสาม อันนี้คือล่างได้อพี่น้องได้อ ของเซียนกรุงเทพ เอาต่อมากับสุดท้ายท้ายสุดของแอดเนาะพี่น้องงวดที่แล้วก็เข้าตะเลขวิ่ง เข้าตะสอง ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างก็หนึ่งศูนย์สองสาม สี่ห้าเจ็ดแปด ก็อย่าลืมเลขอยู่ในตารางนี่ก็มานำกันดูเนาะพี่น้องคือสี่ห้าเจ็ดแปดสิก็มานำกันดู ส่วนจับคู่บนล่างก็ห้าสอง ห้าสามห้าเจ็ด สี่สองสี่สามสี่เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสาม ห้าแปด ส่วน เลขวิ่งรูดบนล่างกับหากับสี่เน้นที่หา ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหา หาสองหาสามหาเจ็ดตัวกันตัวร่องคือติดสี่ สี่สองสี่สามสี่เจ็ดได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็มาเบิ่งเลขที่ติดศูนย์นะพี่น้องบัดนี้เลขที่ติดศูนย์ เลขติดศูนย์นี่ที่มีอยู่สี่สำนัก ที่มันตรงกันได้พี่น้อง ของปูโคราชนี่ก็ สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยของปูโคราช สี่ศูนย์ห้าเอ้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกขออภัยพี่น้องอ่านผิด ตัวเมืองเกื้อง ก็อ่านบ่ถือ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ของปูโคราชได้พี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งของปูของปูสี่ศูนย์ ของปูสี่ศูนย์ก็ติดศูนย์ได้พี่น้อง ส่วนเด็กวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ส่วนจับคู่ก็ยัง ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่แล้วเก้าศูนย์เลขติดศูนย์นะพี่น้อง ของเซียนปาตานมานี่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์นะเห็นบ่พี่น้องเลขติดศูนย์ ที่นี่ ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มก็หกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะ เลขสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยมีอยู่ตั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีตั้งหกอาจารย์หกสำนัก เสี้ยนหนองคายก็ยังห้าศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์เนี่ยพี่น้อง เลขวิ่งรูดก็ติดศูนย์เน้นที่ศูนย์อีก ของเสี้ยนหนองคายนี่พี่น้อง เลขติดศูนย์ทั้งหมดมันมีอยู่ เลขติดศูนย์แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม สาม สี่ ห้า มีหาสำนักพี่น้องทั้งหมดเก้าสำนักที่มีหาสำนัก ทั้งหมดเก้าสำนักที่มีหาสำนักที่ติดศูนย์เน้นที่ศูนย์พร้อมพี่น้องเอา พี่น้องเฮากับพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะบาดกะพาน กะขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาสู่โชคมันหมานเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สู่คนมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม